สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปนี้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่น ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนำมาสรุปจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและชุดสองตัวล่างให้กับสมาชิกดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่นจากสูตรที่คำนวณแล้ว หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษ ปกติ วี ไอ พี เท่านั้นโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลกันออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันก่อนครับผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษ ทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออกเก้าเก้าแปด สองตัวบนเก้าแปดเลขท้ายสองตัวล่างห้าสี่ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเลขท้ายสามตัวบนออกหกหนึ่งเก้า สองตัวบนหนึ่งเก้าเลขท้ายสองตัวล่างแปดหนึ่งและผลแปดหกนะครับและผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เลขท้ายสามตัวออกห้าห้าหนึ่ง สองตัวบนห้าหนึ่ง สองตัวล่างสี่สองนี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับมาสรุปเลขเด่นนะครับ หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยผมได้นำเลขท้ายสามตัวหวยฮานอยปกติซึ่งออกหกหนึ่งเก้ามาคำนวณหาเลขเด่นแต่ละหลักครับ มาดูที่หลักร้อยกันครับหลักร้อยผมนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณได้มีสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ หลักสิบครับนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับนำเลขเก้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับสี่ตัวก็มีหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์นี่คือเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนนะครับผมนำหลักสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ จะได้ชุดสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับ หนึ่งวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับจะได้หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง ศูนย์ สองวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้สอง หนึ่ง สอง ห้า สอง หก สอง ศูนย์ หกวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัว ได้หก หนึ่ง หก ห้า หก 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 ศูนย์ เจ็ดวางหลักสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวจะได้เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด หก เจ็ด ศูนย์รวมทั้งหมดในชุดสองตัวบนสิบหกชุดครับนี่คือชุดตรงๆเลขท้ายสองตัวหวยฮานอยครับในทั้งหมดสิบหกชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับสมาชิกดูครับมาดูที่หลักสิบครับหลักสิบสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมดึงสองตัวนะครับ ดึงเลขสองครับดึงเลขสองและดึงเลขเจ็ดวางในตำแหน่งหลักสิบนะครับหลักหน่วยสี่ตัวครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ครับหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ ดึงสองตัวครับดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งและดึงเลขศูนย์วางที่หลักหน่วยครับผมจะนำ หลักสิบ สองตัวสองและเจ็ดจับคู่หลักหน่วยสองตัวหนึ่งและศูนย์จะได้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดเด่นสองตัวบนที่สรุปจับคู่ไว้ครับก็จะมีสอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ชุดครับสอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ชุดในสี่ชุดนี้เป็นชุดเด่นเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยชุดตรงๆมาลุ้นครับสี่ชุดเด่นนี้จะมาตามสูตรคำนวณดึงเด่นหรือไม่หรือจะอยู่ในกลุ่มสิบหกชุดนะครับถ้าสมาชิกท่านใดที่ มีแนวทางการคำนวณได้เลขเด่นสองตัวบนหวยฮานอยก็นำมาเทียบมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่น ตรงใจท่านมากที่สุดครับมาดูชุดสามตัวบนต่อครับชุดสามตัวบนผมก็จะนำหลักร้อยครับมาดูที่ตำแหน่งหลักร้อยครับหลักร้อยสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ห้าเก้าศูนย์ครับสี่ห้าเก้าศูนย์ ผมดึงสองตัวครับดึงเลขสี่ครับและดึงเลขเก้าวางในตำแหน่งหลักร้อยครับผมจะนำเลขสี่และเลขเก้ามาจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับสี่วางหลักร้อยจับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับยสี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้าวางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดนะครับยเก้า สอง หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ รวมทั้งหมดนะครับในชุดสามตัวบนจับคู่ได้แปดชุดครับนี่คือชุดตรงๆสามตัวของหวยฮานอยครับในทั้งหมดแปดชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเน้นรองให้สมาชิกดูครับเด่นที่สุดครับใน ชุดสามตัวแปดชุดแปดชุดนี้ครับเด่นที่สุดเน้นไปที่ เก้า เจ็ด หนึ่งครับ เน้นไปที่เก้า เจ็ด หนึ่งครับเด่นที่สุดเน้นเก้า เจ็ด หนึ่งรองไปที่สี่ สอง ศูนย์ครับรองสี่ สอง ศูนย์เน้นเก้า เจ็ด หนึ่งรองสี่ สอง ศูนย์นี่คือชุดเน้นรองสามตัวบนครับและสองตัวบนสี่ชุดเด่นครับสอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ครับเด่นที่สุดในสองตัวก็คือเน้นเจ็ด หนึ่งครับเน้นเจ็ด หนึ่งรองสอง ศูนย์ครับรองสอง ศูนย์ครับเน้นเจ็ด หนึ่งรองสอง ศูนย์นี่คือชุดเน้นรองเลขท้ายสองตัวบนและสามตัวบนหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี สูตรคำนวณสูตรนี้เน้นไปที่ฮานอยปกติ รอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับมาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับ เลขเด่นสองตารางหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับ ยี่สิบหก มีนาคมออก แปดหก ครับล่าสุดออก แปดหก นะครับมาดูสูตรเลขเด่นนะครับหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบผมนำเลขแปดนะครับคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณไว้แล้วสี่ตัวครับสี่ตัวก็มีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับนำเลขหกคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณแล้วสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดนี่คือเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยเลขท้ายสองตารางหวยฮานอยครับในหลักสิบสี่ตัวครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมดึงสองตัวครับผมดึงเลขหนึ่งครับและดึงเลขสองวางที่หลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัวครับสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปดนะครับผมดึงสองตัวครับดึงเลขเจ็ดครับดึงเลขเจ็ดและดึงเลขแปดวางในตำแหน่งหลักหน่วยครับผมจะนำหลักสิบสองตัวหนึ่งและสองจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวครับเจ็ดและแปดจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยจากนี้ครับชุดเด่นที่สรุปจับคู่ไว้ก็จะมีหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด สี่ชุดครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด สี่ชุดในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นที่สุดเน้นไปที่สอง เจ็ดนะครับเน้นไปที่สอง เจ็ดครับรองไปที่หนึ่ง แปดครับรองหนึ่ง แปดนี่คือเลขเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับสูตรคำนวณสูตรนี้ครับเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับเลขเด่นที่ผมได้คำนวณจับคู่ในชุดสองตัวบนสองตัวล่างไว้ก็จะมีดังนี้ครับชุดสองตัวนะครับก็จะมีสอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปดรวมทั้งหมดแปดชุดในแปดชุดนี้ เป็นเลขเด่นชุดสองตัวครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างมาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับมาย้อนดูงวดล่าสุดครับงวดประจำวันที่ยี่สิบหกครับในแปดชุดนี้ครับมาสรุปย้อนดูครับในแปดชุดนี้ที่ผมลงไว้ในวันที่ยี่สิบหกนะครับในแปดชุดนี้ครับ ห้า สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สาม สอง สาม เจ็ด แปด สองและแปด เจ็ดนะครับมาเข้าที่ห้า สี่ครับห้า สี่เลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอย พิเศษนะครับสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษในงวดวันที่ยี่สิบหกครับนี่คือผลการออกหวยฮานอยพิเศษนะครับในงวดวันที่ยี่สิบหกครับที่ผมลงไว้ครับนี่คือ จุดสองตัวล่างครับท่านใดครับที่มีโชคถูกเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยพิเศษห้าสี่ครับก็ดีใจครับท่านที่มีโชคก็ต้องมาลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่ยี่สิบเจ็ดครับมาลุ้นกันว่า ใน แปด ชุดที่ผมได้สรุปจากผู้เด่นไว้ แปด ชุดมี สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สอง แปด จะเดินตามสูตรเดิมอีกหรือไม่ครับ มาดู การสรุปชุด สาม ตัวบนครับ ชุด สาม ตัวบนนะครับ ผมเน้นไปที่ เก้าเจ็ดหนึ่ง ครับ เก้าเจ็ดหนึ่ง สอง ตัวบนเน้น เจ็ดหนึ่ง สอง ตัวล่างเน้น สองเจ็ด ครับ นี่คือชุดเน้นครับ ชุดรองครับ สาม ตัวบนครับ รองมาที่ สี่สองศูนย์ ครับ รอง สี่สองศูนย์ สอง ตัวบนรอง สองศูนย์ ครับ สองตัวล่างรอง หนึ่งแปด ครับ นี่คือชุดสรุปเน้นรอง สาม ตัวบน สอง ตัวบนและ สอง ตัวล่างครับ มาดูที่เลขวิ่งครับ วิ่งบนครับ เน้นเลขเจ็ดวิ่งล่าง เน้นเลขเจ็ดครับ เจ็ดบน เจ็ดล่างครับ นี่เป็นเลขวิ่งครับ นี่คือข้อมูล หวยฮานอยครับ ที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นการประกอบการตัดสินใจสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่กำลังติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณรับชมก่อนตัดสินใจด้วยครับ ตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นครับ สูตรคำนวณสูตรนี้จะออกตามสูตรคำนวณจะมาตามสูตรหรือไม่ต้องรอติดตามผล การออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรไว้ที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ จะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรดีๆเล็กเด่นๆลงคลิปให้กับสมาชิก ได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอสมาชิกทุกท่านโชคดีทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ